สวัสดีค่ะ พบกับสวยสุขภาพดีกับต้อย Variety40up นะจ๊ะ วันนี้นะคะ อากาศเมืองไทยนะคะ ก็เริ่มที่จะหนาวแล้วนะจ๊ะทุกคนหลาย ๆ ภูมิภาคนะคะ หรือว่าแม้แต่ที่นครปฐมเองนะคะ ก็อากาศก็เริ่มจะหนาวแล้ว ตื่นเช้ามาหน้าเริ่มแห้งเริ่มลอกเป็นขุย ฉะนั้นวันนี้นะคะ ก็เลยอยากจะนำสูตรดีๆมาฝากสำหรับใครที่มีหน้าขุยหน้าแห้งกร้านขาดน้ำนะคะ สูตรนี้จะช่วยในเรื่องของการดูแลแล้วก็เติมน้ำให้ชั้นใต้ผิวของเรา แล้วก็ในช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวได้ดีอีกด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปฟังกันนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ต้อยด้วยนะคะ หลังจากนี้เราไปชมวิธีการทำกันได้เลยไปเลย เรามาเตรียมส่วนผสมกันเลยนะคะ สูตรนี้นะคะก็จะมีส่วนผสมทั้งหมด 3 ตัว นั่นก็คือกล้วยน้ำว้า ไข่แดง แล้วก็วิตามินอ e นะคะ พอได้ส่วนผสมมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็หั่นกล้วยใส่ลงไปสักประมาณครึ่งลูก แล้วก็ไข่แดง 1 ฟองวิตามินอ e รวมกันในเครื่องปั่น หรือว่าใครไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถที่จะใช้มือนะคะบดกับช้อนแล้วก็ใส่ถ้วยได้เลยนะคะ เป็นอะไรที่แบบง่ายๆ สบายๆมากจ้ะทุกคน หลังจากที่เราทำการส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็ไปมาร์กหน้ากันได้เลยจ้า วิธีการมาร์กหน้าก็เหมือนที่เราเคยทำกันนั่นแหละจ้ะทุกคน เพราะว่า ก็ทาให้ทั่วใบหน้าของเรานะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ 20-30 นาที หลังจากนั้นเราก็ไปล้างออกนะคะ แล้วก็ใน 1 อาทิตย์เราสามารถที่จะพอกได้ 2-3 ครั้ง หรือว่าแล้วแต่ตามที่ทุกคนต้องการได้เลย เพราะว่าสูตรนี้อ่อนละมุนนุ่มนิ่มกับหน้ามากๆนะคะ ก็ทิ้งไว้ 20-30 นาที แล้วก็ไปล้างออกได้เลย นี่นะคะ ก็ปาดปาดปาดให้ทั่วใบหน้าของเราได้เลยจ้า ซึ่งสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่ดีมากๆ เพราะว่าตัวประโยชน์ของกล้วยนะคะ ก็จะช่วยทำให้หน้าของเราเนียนนุ่มชุ่มชื้น ไข่แดงนะคะก็ยังมีวิตามินหลายชนิดที่ดีต่อผิว เช่น วิตามิน A D B1 B2 และสารอาหารแบบต่างๆอีกมากมาย ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการขจัดปัญหาสภาพผิวหน้าที่แห้งกร้านผิวของทุกๆคนนะคะที่ ดีก็จะค่อยๆดีสดใสอิ่มเอิบมากขึ้น วิตามิน E ก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความยืดหยุ่นให้ผิวลดเลือนรอยแผลเป็น รักษาอาการกล้ามเนื้อกระตุกต่อต้านริ้วรอย แล้วเขาก็ยังทำหน้าที่เป็นมอยเจอไรเซอร์กำจัดรอยหมองคล้ำรอบดวงตาลดอาการผิวไหม้โอ้โห บอกได้เลยว่าสูตรนี้นะคะสรรพคุณครอบจักรวาลมากๆเลยก็ลองเอาไปทำกันดูนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับสูตรนี้นะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดูทำดีหรือไม่ดียังไงนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครชอบคลิปดีๆสาระดีๆในเรื่องของความสวยสุขภาพดีแบบนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ